สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านพบกับการรีวิวสินค้าจากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเคยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วย และถ้าหากท่านไม่อยากพลาดในคลิปวิดีโอใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆรับชมได้ก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มี power amp จากแบรนด์ NPE นะเป็น NPE รุ่น XL 1200นะครับ สภาพยังสวยอยู่เลยนะ นี่นะครับ NPE XL 1200ดูสภาพโดยรอบเครื่องนี้นะครับ หายากนะครับรุ่น XL ที่มันสภาพยังแจ่มๆแบบนี้นะครับ นี่สภาพโดยรอบนะครับ ข้างในใสปิ้ง นะ XL 1200มีความสูงขนาด 3U ลึก 19 นิ้ว น้ำหนักประมาณ 30 กิโลนิดๆนะครับ อยู่ราวๆ 30 กิโลนะครับ เป็น Power Amp Class AB นะ ก็ดูจากตัวแล้วก็ตัวใหญ่อยู่นะนี่นะครับ ดูจากตัวแล้วก็ตัวใหญ่อยู่ สภาพก็สวยนะครับ สุดคุ้มนะครับราคาอยู่ที่ 5,800 บาทเท่านั้นนะครับ ของใหม่หมื่นต้นๆนะครับ มือ 2 วันนี้สภาพแจ่มๆ ขายเพียงแค่ 5,800 บาทเท่านั้น เสียงดีแน่นอนจากแบรนด์ NPE เลยนะครับ การันตีโดยแบรนด์ NPE เลยนะ ตัวนี้นะครับเสียงดีท่านไหนที่กำลังมองหา Power Amp ราคาสบายๆ ราคากลางๆ ได้ตัวใหญ่ๆ ได้แบรนด์ NPE ไปใช้นะครับ แล้วก็สภาพยังดีด้วย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทางร้านแนะนำนะครับท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0821232278 จะโทรสายตรงหรือจะ add ไลน์ก็ได้สำหรับเบอร์นี้นะครับ ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านไหนอยากมาชมสินค้าที่ร้านแนะนำให้โทรกันเข้ามาก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางโทรมาก่อนนะเดี๋ยวมาแล้วจะไม่เจอกันมันจะเสียเที่ยวเอานะครับ ก่อนที่จะออกจากบ้านก่อนที่จะเดินทางมาให้โทรมาก่อนนะครับ ท่านไหนจะมาชมสินค้าที่ร้านเนาะร้านก็ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละนะครับ มาถึงค่อยโทรหาเอาเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาชมข้างในกันนะครับ ข้างในตัวนี้เป็นคลาส AB นะ ใส่หม้อแปลงมา 2 ลูกนะครับ ใส่หม้อแปลงมา 2 ลูก แต่ละลูกก็ไม่ใช่ลูกเล็กนะ ดูแกนหม้อแปลงเนี่ยนะครับนี่นะครับ ดูแกนหม้อแปลงเลยนี่นะครับ แกนก็หนาตึ๊บอยู่นะครับ แกนหม้อแปลงก็หนาตึ๊บก็ลูกใหญ่อยู่นะ สำหรับหม้อแปลงนะใส่มา 2 ลูกเลย พัดลมตัวใหญ่นะครับ ใส่พัดลมตัวใหญ่มา 2 ตัวนะ ขออภัยรถแรงขับผ่านนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อย <laughs> เนื่องจากอยู่ติดถนนเนาะอยู่ติดถนนใหญ่นะรถวิ่งประจำเลยนะครับต้องขออภัยในเสียงรถด้วยนะ นะครับ sink ระบายความร้อนเป็นแบบเป็น sink อลูมิเนียมนะครับเป็น sink ใหญ่เลยนะเป็น sink ใหญ่เลยนะครับอันนี้เป็นชุด supply จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับชุด supply นะ มีฟิวเรียบร้อยนะครับมีฟิว ไฟนะครับ capa ใส่มา4ลูกนะครับลูกละ 10,000 ไมโครนะ capa ใส่มา4ลูกลูกละ 10,000 ไมโครดูอะไหล่ข้างในนะครับอะไหล่แจ่มอยู่แล้วนะครับ NPE รุ่น XL เนี่ยนะครับอะไหล่เขาจะอย่างดีเลยนะอะไหล่นะครับนี่นะครับอย่างดีเลยนะ เสียงดีแน่นอนนะครับจะไม่ให้เสียงดีได้ไงดูอะไหล่ใส่มาเลยนะครับ ตามนี้เลยนะ แล้วก็ ทรานซิสเตอร์นะครับใส่เป็นตัวใหญ่นะครับเป็นทรานซิสเตอร์ปลากระเบนนี่ตัวใหญ่นะครับซิงเกิลตัวใหญ่เลยนะครับที่ผมชอบนะครับที่ผมชอบก็คือการเอา speakon มาไว้ข้างบนแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ speakon อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับแล้วก็โล่งๆด้วยนะครับเพราะว่า speakon เนี่ยมันชอบหลวมชอบพังบ่อยนะครับเพราะว่าเราใช้บ่อยเนาะถอดเสียบถอดเสียบเนี่ยบ่อยนะครับมันก็มีการสึกหรอเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกตินะครับแล้วมันอยู่ข้างบนแบบนี้มันเปลี่ยนง่ายนะครับมันเปลี่ยนง่ายนะครับ เราไม่ต้องไปให้ช่างเปลี่ยนก็ได้เราเปลี่ยนเองก็ได้เนี่ยนะครับนะ มันเปลี่ยนง่ายเนี่ยผมชอบเลยจุดนี้นะครับเราก็ซื้อมาตัวละ 40-50 บาทก็ได้อย่างดีนะครับก็ถือว่าดีแล้วนะครับก็ซื้อมาเปลี่ยนใส่ซะถ้ามันเกิดมันหลวมมันเสียเนาะแต่ว่าอันนี้ยังดีอยู่นะครับใช้งานได้ยาวๆนะอันนี้ยังดีอยู่นะนี่นะครับด้านหลังก็สภาพด้านหลังก็ทุกอย่างก็สวยงามเนี่ยสติกเกอร์มอก.ยังไม่หลุดเลยนะครับจริงๆฝาเขาเนี่ยนะครับฝาเขาจะมีตรงเนี้ยจะมีป้ายบริษัท NPE มีอะไรอะไทยแลนด์อะไรเนี่ยนะครับยังติดอยู่เลยนะครับ สติกเกอร์แบบเนี้ยนะครับสติกเกอร์ที่เป็นขาวๆมาติดอยู่ฝาเขาก็ยังดีนะครับก็ยังไม่ได้หลุดนะครับสติกเกอร์ก็ยังมีอยู่ โดยรวมนะครับสภาพก็ยังสวยนะช่องต่อลำโพงมี speakon มีขั้วดำแดงให้นะครับช่องต่อสายสัญญาณ input ก็มีเป็น jack phone นะครับเป็นแบบ jack phone ให้แบบนี้นะครับอันนี้ผมก็ใช้แจ็คแปลงเอานะนี่นะครับ ผมก็ใช้แจ็คแปลงเอานะครับก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ jack phone ก็ไม่กี่ตังค์นะครับเดี๋ยวนะถอดแล้วก็เสียบแป๊บหนึ่งนะ นี่โอเคเนี่ย serial number นะครับมีปุ่มกดเปลี่ยนโหมดนะ อันนี้เป็นโหมด parallel นะครับกดเข้าไปอันนี้ก็กดเข้าไปก็จะเป็นโหมด bridge นะอันนี้ปุ่มสวิตช์กาวนะครับนะ ตามนี้นะครับใช้งานง่ายๆได้ power amp เสียงดีราคาก็อยู่ที่ 5,800 บาทเท่านั้นนะครับได้แบรนด์ NPE ไปใช้นะครับได้ power amp เสียงดีได้ power amp ตัวใหญ่แล้วก็ยังสภาพก็ยังดีอยู่นะครับท่านไหนที่กำลังมองหา power amp ราคาประมาณนี้ก็ฝากตัวนี้ไว้พิจารณาด้วยนะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ทีนี้นะครับพาชมไปหมดแล้วทีนี้ก็จะมาลองเสียงให้ดูนะว่ามันใช้งานได้ปกติจริงๆนะไม่ได้ว่า ดูแค่นี้นะครับเราก็ลองเสียงให้ดูด้วยนะมา เปิดสวิตช์นะครับ NPE เขาจะชอบทำเปิดสวิตช์ลงล่างนะครับรุ่นอื่นจะเปิดขึ้นบนนะเลื่อนขึ้นบนอันนี้เลื่อนลงล่างนะครับแบบนี้ปุ๊บจะเห็นสีแดงๆออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับเปิดนะครับไฟข้างหน้าก็จะเป็นนี่นะครับ ไฟสีแดงติดอยู่ตรงคำว่าสตูดิโอนะตรงนี้อยู่ตอนนี้อยู่ในโหมดสตูดิโอ แล้วก็เนี่ยนะครับมีไฟ สีเขียวนะครับฝั่งละ1ดวงติดเวลาเล่นนะครับไฟสีส้มจะติดตามเสียงเพลงเนาะไฟสีส้มเนี่ยนะครับไฟ3เม็ดนี้นะครับไฟสีส้มไฟสีแดง2เม็ดนี้นะครับไฟเม็ดบนคือเม็ด over นะครับก็คือสุดกำลังของเครื่องนี้แล้วนะครับถ้าขึ้นเม็ดบนนะก็คือสุดกำลังนะครับถ้ามันวิ่งไปถึงเม็ดบนก็คือสุดกำลังของเครื่องนี้แล้วนะครับอ่ะ โอเคนะทีนี้ก็มาลองเสียงสภาพสวยนะนี่เห็นไหม นะครับสภาพนะครับ เหลี่ยมมากๆเลยทีเดียว <laughs> โอเคนะครับลองเสียงวันนี้ก็ Channel A ก็ใส่เป็นกลางแหลม12นิ้ว2ใบเหมือนเดิม Channel B ผมก็ใส่เป็น sub bass 18นิ้ว2ใบเหมือนเดิมเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูครับ โอ้กลางแหลมเสียงเขากังวานมากเลยนะครับสดใสกังวานนะจะออกแนวเสียงกว้างๆเสียงกังวานนะครับแล้วก็ชัดเจนนะออกหนาออกสดใสนะครับเป็นธรรมชาติดีนะครับสำหรับน้ำเสียงเขานะครับกลางแหลม ในส่วนของ sub bass ก็แน่นอนว่า Class AB นะครับไพเราะอยู่แล้วนะครับ Class AB ขับกลางก็ดีขับเบสก็เสียงดีนะครับสำหรับ Class AB นะเป็น power amp ง่ายๆนะครับเสียงก็ออกมาง่ายๆฟังง่ายๆสบายสบายหูนะครับ อ่ะโอเค นะท่านไหนที่กำลังมองหานะครับฝากไว้ด้วยเจ้า NPE XL-1200 เครื่องนี้สภาพสวยๆ 5,800 บาทผมส่งให้ฟรีสำหรับท่านที่ชำระเงินแบบโอนเนาะถ้าท่านไหนไม่สะดวกโอนทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะติดต่อเข้ามาได้นะครับแต่ว่าเก็บปลายทางก็จะมีค่าบริการเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไปสวัสดีครับ